จุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณและเขาได้เป็นแฟนกัน เรามาฟังคำทำนายของชาวธาตุน้ำกันครับว่าจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันอะไรที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้มาเป็นแฟนกัน หรือคนที่คบกันอยู่ณขณะนี้ มีเรื่องอะไรที่เขาทัดใจคุณบ้างนะครับนะชอบในความเป็นคุณนะครับเรามาฟังคำทำนายกันได้เลยครับสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วย วันนี้เราจะพูดถึงธาตุน้ำกันนะครับได้แก่ราศีกรกฎราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะครับว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะครับและจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณทั้งคู่นะครับได้มาคบกันเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะครับนะมาฟังคำทำนายกันได้เลยครับผมนะอ่ะเริ่มต้นที่ใบแรกครับ ใบที่1ครับต้องบอกเลยว่าคนคนนี้ครับเป็นคนจากทางไกลนะครับเป็นคนต่างพื้นเพเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นครับแต่บอกเลยว่าคนคนนี้จะมอบความรู้สึกดีๆให้คุณนะครับนะคุณกับเขานะครับรู้จักกันในฐานะคนห่างไกลครับเป็นคนที่รู้จักกันผ่านเพื่อนผ่านพี่น้องนะครับหรือรู้จักกันในแบบทางไกลครับผมนะใบถัดมาครับนะสามใบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใบที่2นะครับจะกล่าวถึงเรื่องของความเป็นเพื่อนครับอย่างที่ผมบอกเลยครับรู้จักกันผ่านญาติพี่น้อง รู้จักกันผ่านเพื่อนนะครับหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนพวกนี้ครับนะมีเรื่องเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับต้องบอกเลยว่าเพื่อนเนี่ยเป็นตัวชักพาชักนำทำให้คุณทั้งคู่นะครับได้มาเป็นแฟนกันได้มาคบกันนะครับจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้มาคบกันได้มารักกันเนี่ยได้มาเป็นแฟนกันเนี่ยเป็นเพราะเพื่อนครับผมนะมีเรื่องเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องครับนะบอกเลยว่าเพื่อนจะนำพานะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาหาคุณครับได้คบกันเพราะเพื่อนครับได้มีแฟนเพราะเพื่อนครับหรือว่าญาติพี่น้องครับนำพาคนทั้งคู่ให้มาได้คบกันนะครับแต่บอกเลยว่าในช่วงแรกเนี่ยคุณเองอาจจะไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะนิสัยนะครับนะตัวเขาเองเนี่ยมีภาระหรือว่ามีความรับผิดชอบเนี่ยค่อนข้างมากนะครับอาจจะทำให้ในช่วงแรกๆในเรื่องระยะเวลาในการคบกันเนี่ยมันอาจจะตะกุกตะกักอยู่บ้างนะครับนะเวลาไม่ตรงกันทำงานไม่ตรงกันหรือทำงานกันคนละแบบกันพวกนี้ครับอาจจะทำให้เวลาเนี่ยไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเพื่อนครับที่จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้มาคบกันและเป็นแฟนกันครับบอกเลยว่าข่าวดีนะครับนะใครที่รออยู่นะครับนะอยากให้เพื่อนชักนำชักพาเนื้อคู่หรือคู่ครองมาให้บอกเลยว่าปีนี้คุณจะประสบความสำเร็จครับผม